โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการจัดจัดทีมนะฮะ จัดทีมให้แบบเอ่อ perfect เลยนะครับผม perfect perfect <laughs> จะเรียกว่า perfect ดีไหมเนี่ย เออ นั่นแหละครับผม นั่นแหละเอ่อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ซึ่งนะครับ การจัดทีมให้ perfect นะครับ จะมีตัวอะไรบ้าง จะใส่ตัวอะไรบ้าง หรือจะอะอะอะไรบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้นะครับผม ซึ่งนะครับ ผมจะ อ่าตัวแรกนะครับ ตัวแรกที่ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ในทีมนะ จะขาดไม่ได้เลยก็คือ สายนักวิชาการนะครับ สายนักวิชาการมีไว้ทำไมนะครับ ก็คือไปไว้ให้ฝ่ายตรงข้ามติด stun นั่นเองนะครับ ติด stun หรือติด stun หรืออ่าติดมึนหรืออันนั้นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละ จะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับผม ซึ่ง สายนี้นะครับ ก็แนะนำนะแนะนำให้เป็น โรเจอร์นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็โรเจอร์หาง่ายนะครับผมนะ ในอีเวนต์ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ได้หลายตัวอยู่นะฮะ ก็ของผมบวกบวกเจ็ดแล้วนะครับผม ซึ่งสายนี้นะครับควรเน้นไปที่ของของที่ใส่นะครับ ควรเน้นไปที่ความเร็วนะครับ ความเร็วเป็นหลักเลยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แล้วก็ partner นะฮะ partner ให้เน้นเอ่อ partner ก็เร็วเหมือนกันนะครับผม partner ต้องเร็วนะฮะ ซึ่งผลปีศาจนะครับให้ใส่ แบบนี้นะครับ ตามผมเลยนะครับ หรือจะเอาผล Phoenix ออกก็ได้ แล้วก็ใส่ผลหลบแทนก็ได้นะครับผมนะ อ่า แต่ว่าอันนี้คือเมฆเมฆอสุนีนี่ต้องใส่นะครับผมบังคับไม่ใส่นะ แล้วก็เอ่อผลเร่งด่วนบังคับให้ใส่เหมือนกันนะครับ อันนี้อ้าวมาไง <laughs> บูอาวาเลนไทน์ แฮนคอกวาเลนไทน์โอเคผม ตัวแรกก็ผ่านกันไปแล้วนะครับอ้อจริงด้วย แล้วก็ชุดนะฮะ ชุดก็นั่นแหละครับ เอ่อซึ่งสายนี้นะครับให้เน้นไปที่ ฮิตนะครับ ให้เน้นไปที่ hit เอช พี และ speed นะครับผม อ่าให้เน้นสามอย่างนะครับ hit hit คืออะไร hit ก็คืออัตราการโจมตีโดนนั่นเองนะครับผม ซึ่งผลปีศาจตัวนี้นะครับ ก็มีคนถามมาเยอะเช่นกันนะครับว่า มันคืออะไรวะ H H I T เนี่ยมันมันอ่านว่า hit นะครับผม ซึ่ง hit นี้เป็นอัตราการโจมตีโดนนะฮะหรือ หรือถ้าใส่ให้สายนี้ก็ประมาณว่าจะเป็นการเอ่อ เป็นอะไรอะเป็นเปอร์เซ็นต์การเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์การมึนนะฮะอ่าประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็นะฮะผลนี้นะครับมีคนมีคนถามเหมือนกันนะฮะฤทธิ์ปิดชีพฤทธิ์ปิดชีพคืออะไร ฤทธิ์ปิดชีพนะครับ มีหน้าที่ในการเวลาที่ เอ่อ เวลาที่เราโจมตีครินะครับฤทธิ์ปิดชีพนะครับ จะเพิ่มคะแนนเมื่อคริให้กับเรานะครับผม แล้วก็ผลผลผลอันนี้นะครับ ผลแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ผลนี้นะครับ อัตราปิดชีพ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราปิดชีพนี้นะครับ อัตราปิดชีพนี้ จะพูดยังไงดีอะ มันคืออัตราการโจมตีโดนนะไม่เอ่อคล้ายๆกับอันนี้นะฮะแต่นี่คือการโจมตีโดนนะครับโจมตีโดนอันนี้คือการคลิการคลินะครับผมการคลิอ่า ซึ่งถ้า เอ่อเดี๋ยวค่อยพูดกันอีกทีดีกว่านะโอเค ซึ่ง partner นะฮะ partner ก็ใส่ คล้ายๆกับอ้าวหลุด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเข้าใหม่แป๊บหนึ่งนะครับผมนะ โอเคผมตอนนี้ก็กำลังเข้าอยู่นะฮะก็นะครับ partner ของเอ่อสาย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  <laughs> สายอะไรวะ <laughs> พูดลืมไปแล้วสายนักวิชาการโอเคผม partner ของสายนักวิชาการก็ให้ใส่เหมือนกับนักวิชาการเลยนะครับก็คือ partner นะครับจะต้องยัดอาหารเร็วนะครับยัดอาหารเร็วแบบล้วนๆเลยนะครับ ซึ่งตัวหลักก็เหมือนกันนะตัวหลักกับ partner นะครับให้ยัดอาหารเร็วแบบรัวๆเลยนะครับผมแล้วก็นะฮะ partner นะครับให้ยัดเอ่อ เอช พี ด้วยนะครับผมก็คือเหมือนกับตัวหลักเลยนะครับแต่ว่าผลปีศาจอย่าใส่เหมือนกันนะผลปีศาจอย่าใส่เหมือนกันนะฮะ ผลปีศาจของ partner นะครับห้ามใส่เป็นเปอร์เซ็นต์เด็ดขาดนะครับไม่ว่าจะเป็นผลปีศาจหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะฮะอย่าใส่เป็นเปอร์เซ็นต์เด็ดขาดนะครับผมเพราะว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะถ้าใส่เป็นเปอร์เซ็นต์มันจะไม่เพิ่มให้กับตัวหลักนะฮะเข้าใจหรือเปล่าเนาะ เนี่ยครับสมมติว่าอันนี้ใช่ป่ะ ถ้าเกิดว่าผมใส่ลูกบอลเนี่ยมันจะไม่ไปเพิ่มกับตัวหลักนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์การนู่นนี่นั่นนะฮะ ซึ่ง หมวกก็เช่นกันนะฮะเปอร์เซ็นต์ฮิตนะฮะเปอร์เซ็นต์ฮิตของตัว part จะไม่ได้ไปเพิ่มให้กับตัวหลักนะครับผม ต้องเป็นตัวตัวหลักล้วนๆนะฮะแต่ว่า เอช พี แต่ว่า เอช พี พลังเวทกับ speed มีแค่สามสิ่งนี้เท่านั้นนะครับที่จะไปเพิ่มให้กับตัวหลักนะครับผม อ่าซึ่งก็ให้เน้นไปที่ speed กับ เอช พี นะครับผม อย่าลืมนะฮะห้ามใส่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งตรงนี้ห้ามใส่ผลฮิตเด็ดขาดนะครับห้ามใส่ผลนี้เด็ดขาดนะห้ามใส่ผลเมฆอสุนีเด็ดขาดนะครับผม ให้ใส่แบบนี้นะครับเพราะว่ามันจะไปเพิ่มกับตัวหลักด้วยนะครับผมอ่า โอเคผมมาที่ตัวที่สองผมตัวที่สอง ตัวที่สองอันนี้ก็ขาดไม่ได้นะครับผมทุกทีมต้องมีตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ปาเลลี่นั่นเองครับผมซึ่ง ปาเลลี่นะครับ ปาเลลี่ตัวนี้นะฮะให้เน้นไปที่การเอ่อให้เน้นไปที่ เอช พี เป็นหลักนะครับ เอช พี หรือ speed เป็นหลักเช่นกันนะครับผม พลังเวทไม่จำเป็นนะครับผมนะเพราะว่าปาลิลี่นะครับสมควรที่จะยืนทนนานนะครับผม จะพูดยังไงดีว่ายืนทนนานไม่ใช่สีทนได้ ก็ประมาณว่าเป็นตัวที่เอาไว้แทงนะครับเอาไปยืนหน้านะครับผมซึ่ง ก็ นั่นนะครับ เอช พี ล้วนๆนะครับ เอช พี กับแรงต้านนะครับเอาแบบรัวๆเลยนะครับผม แล้วก็ให้ดีนะครับยัดหลบด้วยก็ดีนะครับผมนะ อ่า มาที่ผลปีศาจนะครับผลปีศาจตรงนี้ผลควาตัมนี้เอาออกนะครับผมให้และให้ใส่ผลเอ่อผลหลบไปแทนนะฮะ ผลหลบนี้เดี๋ยวจะมีเอ่อเดี๋ยวจะมีบอกอีกอันนึงนะฮะว่ามันช่วยอะไรได้นะครับผมนะ ซึ่งก็นั่นแหละครับโอเคผมตัวที่สามนะครับผมตัวที่สามตัวและตัวที่สี่นะฮะให้เป็น combo กันนะครับสองตัวนี้ให้เป็น combo กัน ซึ่งปกตินะครับ ผมจะใช้ combo ระหว่างเอ่อเพโรจังนะฮะเพโรจังกับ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 นามิหรือไม่ก็เอเนเอเนลนะครับผมอ่า แต่ว่านะครับที่ผมใช้ที่ผมลงสองตัวนี้พร้อมกันไม่ได้นะครับเพราะว่า เอ่อ ความเป็นผู้นำไม่พอโอ้โห อยากจะร้องไห้ครับผม อันนี้ก็เป็นทีมแก้ขัดไปก่อนนะฮะ ซึ่งผมก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน combo ทีมนะครับ ก็เลยมาใช้ทีมเอ่อเปลี่ยน combo เป็นผู้เฒ่าซีแทนนะครับผม ซึ่ง ซึ่งนะครับ เอ่อวิธีการ combo นะฮะก็เคยบอกไปแล้วในหลาย ๆ คลิปเนาะอ่าก็จะมีบอกทุกคลิปนะครับ ที่ผมได้มาเล่นตัวละครนะฮะอ่าส่วนคลิปนี้นะครับผมจะไม่บอกวิธีการ combo แล้วกันอ่าแต่ว่านะฮะ การ combo นะครับจะมีสองตัวนะครับ ก็คือตัวทำ combo และตัว combo นะครับ ตัวทำ combo ซึ่งตัวทำ combo ของผมนะฮะ อ่าปกติแล้วตัวทำ combo ของผมจะเป็น อ่า เพโรจังนะครับผมแล้วก็ตัวตัว combo นะครับเป็นเอเนลเอเนลนะครับผมอ่า ไม่เข้าใจทำไมร่างนี้มัน <laughs> อ้วนขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> อุบาทมาก โอเค โอเค ต่อครับผมต่อต่อต่อ ก็คือนะฮะ แต่ว่าตอนนี้นะครับเป็นทีมแก้ขัดนะครับ ผมก็เลยใช้ตัวทำ combo เป็นนามินะครับ ตัวทำ combo แล้วก็ตัว combo เป็นผู้เฒ่าซีนะฮะ ซึ่งผู้เฒ่าซีนี่คิดจะเอาออกอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ก็นั่นแหละครับ โอเคผมก็ ตัวที่สามกับตัวที่สี่เป็นตัวทำ combo นะครับ มาถึงตัวที่ห้าผมตัวนี้ก็ ขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับ ผมขาดไปนี่ทีมนี้ผมว่า เนาะ <laughs> นั่นแหละ ซึ่งก็คือ สายหมอเรือนั่นเองครับผม ตัวนี้จะขาดไม่ได้นะครับ ผมสายหมอเรือ ซึ่งนะครับสายหมอเรือนะครับ สายหมอเรือเน้นที่ speed เอ่ออันนี้คือแล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนก็เน้นไปที่ การฮิวเลือดนะครับ ว่าจะฮิวเลือดแบบเยอะๆเลยนะครับผม แล้วก็บางคนก็เน้นไปที่ speed นะครับ ซึ่งเน้นไปที่ speed ทำไม ก็คือประมาณว่า ถ้า ถ้าเอ่อ สายนักวิชาการของฝั่งตรงข้ามนะครับ เริ่มก่อน ถ้าสายนักวิชาการของฝั่งตรงข้ามเริ่มก่อนนะฮะ เอ่อแล้วเรามึนใช่ไหมเรามึนแต่บังเอิญบังเอิญว่ามันไม่โดนสายเอ่อสายโมเรือของเรา ถ้าเกิดว่ามันบังเอิญบังเอิญไม่โดนนะฮะ สายโมเรือของเราถ้าถ้าสายโมเรือเร็วนะครับ เร็วคือเร็วต่อจากสายนักวิชาการตัวนั้นเลย เราจะสามารถฮิวเลือดได้ทันนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันเร็วไม่ทันสายนักวิชาการอยู่แล้วนะครับ สายโมเรือจะเร็วไม่ทันนักวิชาการนะครับผม สายนักวิชาการจะเร็วกว่าอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะอะไรก็ช่างนะฮะ ซึ่งนะครับซึ่งสายโมเรือนี้นะครับ จะเน้นไปที่อะไร ส่วนผมของผมนะฮะของผมเน้นไปที่ พลังเวทนะครับผมของผมเน้นไปที่พลังเวท เน้นไปที่การฮิวนะครับผม แล้วก็นะฮะ สายโมเรือนะครับควรเน้นไปที่การหลบด้วยนะครับ หลบเอ่อหลบ เอช พี เอช พี ไม่ต้องก็ได้มั้งเนอะ เอ่อ เอช พี นี้คือจะยังไงก็ได้นะครับผม สายโมเรือนี้คนเน้นไปที่การ เอ่อ มันเน้นไปที่สองแบบอะครับ ก็คือการ ก็คือ speed กับเวทนะครับผมส่วนผม ผมจะเน้นผมจะเอาของผมแล้วกันนะ ส่วน speed นั้นไปอีกแบบหนึ่งแล้วกัน ของผมผมจะเอาของผมนะ อ่า ของผมนะครับ จะเน้นไปที่ พลังเวทนะฮะพลังเวท แรงต้านและหลบนะครับผมซึ่งหลบนะฮะทำไมถึงต้องยัดหลบให้กับสายนี้นั่นแหละครับ <laughs> นี่นะครับทำไมถึงต้องยัดหลบให้กับสายนี้นะครับ ทำไมล่ะครับ <laughs> ผมบอกนะครับว่าเป็นคำถามที่ น่าถามที่สุดในตอนนี้เลยนะครับผมนะ เพราะว่านะครับ ถ้ายัดหลบนะครับ ถ้าตัวไหนที่อยู่ในทีมยัดหลบใส่มากๆนะครับ ถ้าตัวนั้นมีค่าหลบสูงๆนะครับ เอ่อสายนักวิชาการของฝ่ายตรงข้ามนะครับ จะตีแล้วฝั่งเรามีโอกาสที่จะไม่ติดมึนเยอะมากนะครับผมอ่า ยิ่งหลบเยอะ ยิ่งมีเปอร์เซ็นต์หลบเยอะ ยิ่งทนมึนได้เยอะขึ้นนะฮะผมเรียกว่าทนมึนแล้วกันนะ ซึ่งชอปเปอร์ผมก็ทนมึนได้ประมาณหนึ่งนะครับผมถ้าเจอกับพวกการ์ดทองอะไรประมาณนี้ก็สามารถทนมึนได้ประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่งนะฮะก็ไม่ไม่ถือว่าโหดมากนะครับผม ซึ่ง ถ้าเน้นไปที่ speed นะครับ partner นะครับ partner ให้เน้นไปที่ speed รัวๆเหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าเน้นไปที่เวทนะครับ ก็ partner ให้เน้นไปที่เวทเหมือนกันนะครับผม ซึ่งนะครับ ซึ่งตัวไหนที่ควรเริ่มก่อนจะในทีมนั่นแหละครับ ต้องเป็น สายนักวิชาการอยู่แล้วใช่ไหมฮะ และตัวที่สองนะครับที่ควรเร็วที่สุดในทีมของเรานะครับ ก็คือ สายเอ่อก็คือตัวทำ combo ตัวก็คือตัวทำ combo หรือนามิ นะครับ ก็คือตัวทำ combo กับตัว combo นะฮะ ตัวตัว combo นะครับ จะเร็วกว่าตัวทำ combo ไม่ได้นะครับผมห้ามเด็ดขาดนะฮะเพราะว่า มันจะไม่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 ตรงกันนะ โอเคครับผม ก็ เอ่อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมลืมบอกตัวทำ combo ใช่ปะ เอ่อตัวทำ combo นะครับ ตัวทำ combo ควรเน้น เน้นไปที่ความเร็วนะครับผม ก็เน้นไปที่ก็เน้นได้สองแบบนะครับ ก็คือเน้น speed กับเน้นพลังเวทนะครับผม เน้นสองอย่างนี้ไม่ผิดนะฮะ ถ้าสมมุติว่าคุณเน้นไปที่พลังเวทใช่ปะแต่นะครับ แต่อันนี้คือบังคับนะครับ ว่าตัวทำ combo นะครับ ต้องเร็วกว่าตัว combo นะครับผม ทำไมผมถึงย้ำน่ะเหรอ ก็ เพราะว่าสองใบนี้นะสิครับ เนี่ยครับ ระหว่าง ระหว่างเจ้าเอ่ออาอาเออเออ <laughs> ทำไมลืมตลอดเลย เจ้าระหว่างเพโรจังนะครับกับเอเนลนะครับสองตัวนี้จะมี speed ที่พอๆกันนะครับผมนะ ซึ่งนั่นแหละ ให้เพโรจังเริ่มก่อนนะครับ ไม่ว่าจะกรณีใดก็ตามนะครับ ให้เพโรจังเริ่มก่อนนะครับ แม้ว่าคุณจะต้องถอดรองเท้าถอดอะไรก็ช่างจากเอเนลออกนะครับ คุณก็ต้องยอมถอดออกมันออกนะครับผม เราต้องให้เพโรจัง speed เหนือกว่านะครับ แต่นะครับแต่แต่แต่ห้ามกว่า แต่ห้ามเหนือกว่า สายนักวิชาการเด็ดขาดนะครับ อันนี้เด็ดขาดเลยนะครับผมนะ ถ้าเหนือกว่าสายนักวิชาการนะครับ สมมุติว่าเราไปตีเขาใช่ไหมแล้วเราเนอะไอ speed ของเราอะ speed ของเพโลจังของเราอะเหนือกว่าสายนักวิชาการของเขาแล้วก็เหนือกว่าสายนักวิชาการของเราก็คือเริ่มตัวแรกเลย พอเริ่มไปปุ๊บมันจะโจมตีสี่ใบครับผม ซึ่งถ้าถ้าเอเนียไม่โจมตีต่อต่อเนื่องเลยนะครับ ถ้าไม่ combo กันต่อเลยก็คือ คุณไม่มีโอกาสได้โจมตีฝ่ายตรงข้ามแน่นอนนะผม ถ้าสมมุติว่าฝ่ายตรงข้ามมี โรเจอร์อยู่นะครับ ถ้ามีโรเจอร์บวกหกขึ้นไปหรือบวกห้าขึ้นไปอยู่นะครับ เพราะว่า เพโดจังนะครับจะใช้ skill สี่ใบนะครับ ซึ่งสี่ใบนี้นะครับ จะซึ่งสี่ใบของฝ่ายตรงข้ามนี้นะครับ จะใช้ skill แบบรัวกันเลยนะครับผม จะใช้จะใช้ skill รัวเลยนะครับ ทั้งสี่ใบจะใช้ skill แบบ โอ้โห แบบรัวเลยอ่ะเออ ซึ่งนั่นแหละครับ ห้ามเด็ดขาดครับผม คือถ้าตัวนี้เร็วกว่าสายสายนักวิชาการหรือสายอะไรทั้งหมดนะฮะ มีโอกาสแพ้สูงนะครับ แต่ถ้าสายนักวิชาการของเรา ต่ำกว่าก็มีโอกาสแพ้สูงเช่นกันนะครับผม มีโอกาสแพ้สูงมากนะครับผมนะ ถ้าสองตัวนี้มันแบบนั่นแหละนะ ก็จะมีโอกาสแพ้สูงนะครับผม โอเคผมมาที่ตัวสายเอ่อตัว combo บ้างนะครับ ตัว combo นะครับ ตัว combo ให้ เน้นไปที่การโจมตีเป็นหลักนะครับ อ่า ซึ่งนะครับตัวทำ combo ตัว combo ผมนะครับ มันยังอ่อนอยู่นะครับผม ซึ่งมันก็เป็นแค่ทีมทีมนั่นแหละเนาะ ถ้าทีมหลักนะฮะ ถ้าทีมหลักผมจะลง ถ้าทีมหลักผมจะลงผู้เท่า A นะครับผมนะ แต่ว่าอันนี้คือ ค่าผู้นำไม่พอนะครับ ก็เลยต้องลงทีมแบบนี้มาก่อนนะ ตอนนี้ก็เร่งอัพเวลนะครับผม โอเคผมก็ ประมาณนี้แหละมั้งเนาะ เออ อันนี้ให้เน้นไปที่การโจมตีนะฮะเน้นการการโจมตีเป็นหลักนะครับเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะสายไหนก็ช่างนะให้เน้นการโจมตีเป็นหลักนะ ซึ่งนะครับถ้าถ้าตัว combo ของเรานะครับ เป็นเอ่อ เป็นตัวโจมตีกายภาพนะครับ ก็คือตัวทำ combo นะฮะตัวทำ combo อย่างนามินะครับให้ยัดเวทไปเลยนะครับผมเพราะว่าไม่ว่ายังไงก็เร็วกว่าอยู่ดีนะครับ ไม่ว่ายังไงก็เร็วกว่าจะทำยังไงก็เร็วกว่านะครับผมนะ ไม่ว่าจะทำยังไงก็เร็วกว่าพวกสายโจมตีโจมตีอันนี้หยุดโจมตีโจมโจมทุย <laughs> โจมตีอะไรวะโจมตีกายภาพนะครับ ก็ต้องเร็วกว่าอยู่แล้วนะครับผมเพราะเป็นโจมตีเวทนะพวกโจมตีเวทจะเร็วกว่ากายภาพทุกตัวนะครับผมนะซึ่งก็จะได้เปรียบตรงนี้นะครับผมแต่ว่าสายโจมตีกายภาพนะครับ จะมีโอกาสคลิได้สูงกว่านะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ การจัดทีมนะครับผม ถ้าอ่าเดี๋ยวตีให้ดูกันสักหน่อยดีกว่าเนาะ อ้าวเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะครับ อันนี้ทำไมเรามีน้อยจังเลย ซื้อก่อนอ่าซื้อไปซื้อไปเรื่อยๆ <laughs> ซื้อไป ซื้อไปซื้อไปหมดแล้ว <laughs> โอเคผมเดี๋ยวมา ต่อสู้ให้หน่อยไปต่อสู้ให้ดูหน่อยนะฮะสัก ห้าครั้ง ได้ไหมเนี่ย สิบห้านาทีแล้วนะก็ห้าครั้งนะครับโอเคผม ซึ่งโดนตัวของใครก็ต้องขออภัยด้วย โอ้โห แดงสาม โอ้โห แดงสามทองหนึ่ง <laughs> เรามีแดงสามแต่ไม่มีทอง <laughs> กำ อย่าหลุดนะครับ อย่าหลุด อย่าหลุด <laughs> ขอร้อง ตูม เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่า เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โลของฝั่งนั้นไม่มึนนะครับ แล้วชอปเปอร์ของฝั่งผมก็ไม่มึนเช่นกันนะครับ ซึ่งเนี่ยแหละครับ มันจะมันก็ตรงนี้แหละครับ เฮ้ยเฮ้ยโดน combo โดน combo เฮ้ยอย่าอย่าพึ่งอย่าอย่าพึ่ง combo นะ อย่าพึ่ง combo เฮ้ย เอเนลโจมตีเราหรือยังวะ โจมแล้วมั้ง มันถึงไม่ combo นี่นี่เป็นไงล่ะ <laughs> โอเคครับผม ก็ตาไฟต่างไม่มึนนะครับผมนะ โอ้โหโอ้พี่น้อง <laughs> แพ้ผมนะ แพ้แพ้แพ้ นึกว่าจะชนะ <laughs> โอ้โหโอเคผมเมื่อกี้ก็นั่นแหละ เออ อือหือ โดน combo นะผมนะ โอเคผมก็นั่นแหละ <laughs> กำโอเคผมไม่เป็นไรผมแพ้ก็แพ้แค่แพ้ตาเดียวผมไม่เป็นไรผมตาต่อไปเราชนะตลอดแน่นอนนะผมสี่ตาที่เหลือฮะเฮ้ยอยากเจอคนเมื่อกี้ใหม่ว่ะ อยากเอาคืน <laughs> โอเคผมเอ่อตัวของใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ ก็นั่นแหละ ถือว่าช่วยทางช่วยกันทำคลิปกันแล้วกันนะครับผม อันนี้คือรอของเขานะฮะรอของฝั่งนั้นนะครับ ไม่เอ่อเน้นเน้นเน้นหลบไม่พอนะครับผมนะ ซึ่งผู้เฒ่าเอนะครับผู้เฒ่าเอจะทนหลบได้ดีมากนะครับ เพราะว่าผู้เฒ่าเอนะครับโจมตีธรรมดานะครับโจมตีธรรมดาจะมีโอกาสหลบเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะทนหลบได้ดีมากๆนะครับผม แล้วก็นี่นะครับเป็นเหตุผลด้วยว่าทำไมสายหมัดมันถึงแม่ง <laughs> ไม่ไม่มีมึนนะครับ สายหมัดไม่มีมึนนะฮะเฮ้ยโอ้โหทำไมเจอแต่คนโหดๆวะ <laughs> ทำไมเจอแต่คนโหดๆวะเนี่ยกำโอ้ไม่โดนรออีกนั่นแหละครับ งามไส้แล้วผม <laughs> งามไส้แล้ว อันนี้ผมเดาออกเลยนะครับ ว่ารอฝั่งนั้นนะครับจะต้องเน้นไปที่ speed แน่นอนนะครับผม เอาแล้ว งานงอก <laughs> งานงอก โอ้ยหกแสนอะเฮือกอือหือเฮ้ยเฮ้ยรอรอเออ นั่นแหละ สวยงามครับผม สวยงาม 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 อืม โอเคครับผมก็ดูไปดูมาชนะมั้งเนี่ย ชนะละมั้งอย่าโอเคผม เฮ้ย อะไรอ่ะ รอไม่มึนด้วย เฮ้ย จะร้องไห้แล้วอ่ะ <laughs> โอเคผมคลิปก็ ยาวนาน โอเคผมก็คือคือแบบแบบทำไมพอทำไมเวลาเราไม่ถ่ายคลิปแล้วเราชนะตลอดวะ แล้วเวลาเราถ่ายคลิปเราต้องแพ้ตลอด ไม่รู้ทำไมนะฝั่งนั้นโชคดีนะ ฝั่งนั้นโชคดีเมื่อกี้นี้ที่ผมตีไม่โดน เอ่อ คือแบบคือพวกมึงจะจบกันได้หรือยังครับเนี่ย <laughs> คือฝั่งนั้นโชคดีนะครับ ที่ผมตีไม่โดนรอของเขานะครับ ตั้งแต่ turn แรกนะ ก็อยู่ที่โชคด้วยนะอยู่ที่ดวงด้วยครับว่ารอจะมึนหรือเปล่าสายหมอจะมึนหรือเปล่านะเออจะอยู่ที่ดวงด้วยนะครับผม เฮ้ยจะครบยี่สิบ turn ไหมเนี่ยเออจะครบสามสิบ turn ไหมเนี่ย เวรละ จะเสียเวลานะเนี่ย กรรม ครบยี่สิบ turn ครบสี่เออครบสามสิบ turn แน่ๆครับผม ชอปเปอร์เราก็ <laughs> ไม่ใช่กระจอกนะชอปเปอร์เรา เพิ่มเลือดแบบ สุดยอดเหมือนกันนะฮะ โอ้ <laughs> แบบนี้ถึงสามสิบ turn แน่นอนนะผมก็เดี๋ยวขอเอาเนี่ยตัดคลิปแล้วกันนะฮะ โอเคผมยี่สิบเจ็ด turn แล้วผม <laughs> ไม่จบจริงด้วยถือว่าเสมอแล้วกันนะครับตานี้นะฮะ <laughs> อย่างที่เห็นเนี่ยผมแต่ละฝ่ายเลือดเต็มทั้งล้วนๆนะครับผมนะ ไม่มีใครกินใครลงนะฮะ ยี่สิบแปด turn แล้ว รอให้ถึงสามสิบ turn นะครับผม เห็นฟังเพลงจบไปสามเพลงกว่าจะจบ <laughs> โอ้ยครับผมก็ จบเถอะจบเถอะจบเถอะขอร้อง <laughs> โอ้ยไม่รู้ทำไมมันต้องทำทำว่าแพ้ด้วยนะครับที่จริงน่าจะทำว่าเสมอดีกว่านะผมนะ เอ่อ เอ่อนั่นแหละเอ่อคนนี้โอเคครับผมก็ไปกันเลย เราเร็วกว่านะแต่เราแพ้อืม <sighs> ไม่รู้อะไร เร็วกว่านะแต่แพ้อะไรเนี่ยใช่เรื่องไหมเนี่ย เร็วกว่าแต่แพ้มันไม่ใช่แล้ว รู้สึกเซ็งตัวเองมากผมนะ รู้สึกตัวเองกากยังไงไม่รู้ เซ็งเลยจะร้องไห้เนี่ย <laughs> แพ้เกมนะร้องไห้ครับผม ตู้ม อันนี้ก็ถือว่าชนะนะผมโอเคอยู่ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวคนสุดท้าย แหลมแฝดเร็วหนึ่งร้อยสามสิบสี่ โอเค เนี่ยเราเร็วกว่าอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็แพ้เดี๋ยวก็แพ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวแพ้แล้วเนี่ยเดี๋ยวแพ้แล้วเนี่ย แพ้แล้วแพ้แล้วเนี่ยแพ้แล้วแพ้แล้วเนี่ย เชื่อผมไหมล่ะแพ้เชื่อผมเชื่อผมไหมล่ะฮะเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ดู <laughs> อะไรวะเนี่ย นาน เห็นไหม เซ็งโว้ย รู้สึกโมโหมากผมตอนนี้หัวร้อนหัวร้อน ลองไม่มึนมาลอง แน่ๆ รอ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 ฝั่งนั้นน่ะ ขอร้องล่ะ ขอขอร้องล่ะ รอฝั่งนั้นน่ะ ใช้ skill เหอะ ขอร้อง ขอร้อง ไม่ใช้ ไม่รอ ตูมนานมึนอีกแล้ว <laughs> คือที่เราอยากให้มึนอ่ะ ไม่มึน มึนอ่ะ มันมึน เออ จะลื่นละ อ้าว นี่จะชนะหรือจะแพ้วะเนี่ย นี่มีแค่สาย stun ก็ชนะเลยเหรอ พูดเป็นเล่นไปนะ ไม่เอานะซาร่า จะเราเล่นกันหนักเกินไปแล้วนะซาร่าโคนเนอะโอ้ แพ้แล้ว ได้เวลาที่เราจะต้องพ่ายแพ้แล้ว ตอนนี้ก็เป็นฝ่ายนั้นนะครับ ที่โจมตีอย่างเดียวนะครับผม อ่า เนี่ยครับ skill double นะฮะ skill double double kill น่านไง ตอนนี้ฝั่งนั้นเอาคืนแล้วครับผม ตูม โอเคผมก็แพ้อีกแล้วผมนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเราทีมหลักก่อนละกันนาย เดี๋ยวเราไปเอาคืนแน่นอน เราไม่ยอมแพ้พวกนายหรอก เราไม่ยอมแพ้พวกนายไปอย่างนี้ตลอดชาติหรอก นั่น skill double <laughs> double อีกที อุ้ยชอปเปอร์เอ้ย รอฝั่งนั้นไม่มึนเว้ย โดน skill double สองทีไม่มึน อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรของนายเนี่ย นั่นจะเก่งเกินไปแล้ว เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ทีมใครทีมของใครบ้างนะครับ ถ้าใครถ้าคนคนนั้นดูอยู่นะครับ ช่วยเม้นไว้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมทีมจริงเมื่อไหร่เดี๋ยวผมเอาคืนแน่นอนนะผม <laughs> อย่างนี้ต้องมีเอาคืนนะผมไม่ได้เรายอมไม่ได้ อย่างนี้เรายอมไม่ได้ อะไรเนี่ย โอเคผมเดี๋ยว <laughs> ตัดคลิปตัดคลิปตัดคลิป โอเคผมตอนนี้ผ่านไปแล้ว ยี่สิบห้า turn นะผม ซึ่งเราก็เจอ skill double กันแบบโคตรแม่ผมนะ <laughs> skill double ระดับโคตรแม่กันเลยทีเดียวผม อ้าวเราเรา double กลับ <laughs> ชอปเปอร์กูอยากให้มันจบเลยเนี่ยจบเฮ้อ ซึ่งก็ถ้าใครขี้เกียจดูนะครับ แนะแนะนำนะครับ ลัด <laughs> ลัดไปเลยครับผม ลัดไปเลย ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นาทีแล้วเนี่ย คลิปนี้ยาวนานเหลือเกิน ว่าแล้วนะครับ คลิปนี้ต้องนานแน่ๆชอปเปอร์เราไม่มึนอีกแล้วนะเห็นไหมครับ ถ้าชอปเปอร์เอ่อถ้าสายหมอเรือของเราเอ่อ มีโอกาสมึนเยอะนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะไม่ติดมึนเยอะเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็ จะง่ายมากนะครับผม โอ้ยยี่สิบแปด turn เสมออีกแล้วเหรอ ทำไมไม่เขียนว่าเสมอทำไมต้องเขียนว่าเราแพ้ด้วยไม่เข้าใจเลย อยากให้เปลี่ยนตรงนี้จังเลยอะ ทำไม <laughs> โอ้ย มันเป็นเหตุเพราะว่าผู้เฒ่าซีนะครับ อ่อนนะครับผู้เฒ่าซี ตายง่ายนะครับผมนะ ก็ คลิปนี้นะครับ อาจจะน่าเบื่อไปหน่อยนะ อาจจะน่าเบื่อช่วงหลังๆ แต่อาจจะ อาจจะดีในช่วงแรกๆนะครับผมก็มีคนขอมาเยอะแยะเหมือนกันนะครับว่าให้เล่นทีมตัวเองให้ดูหน่อยนะ ก็เล่นแล้วนะครับผมนะก็ตามตามนั้นนะครับผม ซึ่งก็ตอนนี้นะครับ เป็นเวลา เออหกโมงห้าสิบเอ็ดนะครับผม หกโมงห้าสิบเอ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หกโมงห้าสิบเอ็ดขึ้นไปขึ้นไป เออแหลกครับผมแหลกนิดหน่อย โอเคผมก็คลิปนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ เอ่อแล้วก็อีเวนต์หน้านะครับอีเวนต์หน้าวันวันวาเลนไทน์นะครับผม ก็ขอให้ทุกคนฮะได้แต่ของดีๆได้ขอให้แดงกันเต็มเต็มเซิร์ฟนะขอให้แซงผมไม่ทันนะ ซึ่งก็บางคนก็แซงผมไปแล้วแหละนะนะ <laughs> เออก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ